หนูไปไปแล้ว
ไม่ จิมร้องไห้
จะไม่ร้องไห้
ร้อง
ไม่ร้อง
ร้อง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  ร้องร้องร้อง
ไม่นะ
ร้อง
แม่ไบ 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 แม่ไบ
แม่ไบร์ทงอนจิมแล้วจิมไม่ฟังแม่ไบร์ท แม่บอกจิมว่าอย่ากลับบ้านดึกใช่ไหม
น้องจิมก็ไม่ฟัง
จิมไม่ฟังแม่เลย ใช่ไหม
จะ
แม่บอกจิมว่าอย่ากลับดึกใช่ไหม
จะ
ต้าไม่ต้องเสริม ใช่ไหม จิมก็กลับดึกทุกวันเลยจิมไม่ฟังแม่เลย
แล้วหนูอ่ะ
โอ้กีตาร์ไม่กลับดึกเลยลูกกีตาร์ฟังแม่ เพราะอะไรเพราะไม่ให้กลับดึกเพราะอะไร
เพราะเดี๋ยวมันมองไม่เห็นทาง
ใช่แล้วก็อะไรอีก
แล้วเดี๋ยวมีคนเดินเข้าไปในถนน
ใช่ แม่ไบร์ทก็เลยไม่ให้เล่นกันดึกๆใช่ไหม แต่ใครไม่ฟังแม่
น้องจิม
กีตาร์ก็ไม่สอนน้องเลย
ใช่จิตน้ำไม่สอนหนู
ไม่ตอนนั้นแม่สอนน้องมาแล้วนี่
เออแม่ก็สอนจิมไปแล้วไง
ตอนนั้นหนูก็สอนน้องบนบ้าน
เออ
แต่น้องไม่เชื่อ
เออต้าสอนน้องสอนน้องว่าอะไร
ต้อง สอนน้องว่าอย่าห้ามไปเล่นตอนมืดเพราะเดี๋ยวมันน่ะจะมองไม่เห็นทางแล้วจิมก็เดินข้ามถนนไป
ใช่
หนูไม่เรียกข้ามถนน
เอ็มหมามัวแต่ร้องไห้เลย จิมกลับดึกทำไม รู้ไหมอาการกลับดึกอะเดี๋ยวจิมจะมองไม่เห็นทาง
อันตรายด้วยแล้วมีคนมาจับตัวไปอ่ะ
แล้วจิมจะมองแล้วจิมก็จะเรียกใครไม่ฟังเลยนะ ไม่มีใครตอบจิมทั้งนั้นเขานอนกันหมดแล้ว ถ้าใครนอนกันหมดแล้วถ้าจิมโดนจับไปไม่มีใครรู้เลยนะ ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
อืม
จิมต้องเป็นคนเด็กดีเหมือนพี่ แล้วจิมห้ามกลับดึกด้วย
เข้าใจไหมจิม เข้าใจไหมครับ
มันมีเรื่องเล่าอีกอันหนึ่งนะแต่ถ้าเราเป็นเด็กวัยหวงอ่ะเราอ่ะจะไม่มีใครเล่นกับเราอะห้ามมีเด็กที่หวง
ใช่
ตอนนั้นอ่ะเพื่อนนะให้กีตาร์กินขนม
เหรอ
คุณครูก็นอน
แต่ เพื่อนไม่ให้กีตาร์กินไม่เยอะหรอกกินแค่นิดเดียว
เหรออืม
คุณครูก็นอนใช่ไหม
ไอพอไอเดียมาไม่ถึงไงขนมก็เลยหมดไอเดียก็เลยแบบ ไม่ไอเดียก็เลยไม่รู้ไงว่ามันหมดได้ไง
เหรอ
ไอเดียมาไม่ทันไงเพื่อนกินหมดแล้ว
โอ้